สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะอนันตารีสอร์ทจ้า ศรีสวัสดิ์สวยมากๆทุกคน ก็บรรยากาศมาถึงกำลังดีเลยแหละ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกไปแล้วก็ไม่ร้อนมากด้วย เราพักที่ห้องนู่น เห็นไหมทุกคนเห็นไหม อันนี้คือแบบว่าโดยรวมโอเวอร์วิวนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูอีกรอบนะทุกคน ประมาณนี้ ถึงแล้วจ้าห้องพักของเรา เราพักห้อง เรือนป่าเทโพ1ก็คือห้องนี้นี่เอง เดี๋ยวไปดู ด้านในห้องกันนะ ก๊อกก๊อกก๊อก อันนี้คือเอาของเข้ามาแล้ว นะจ๊ะห้องเขาก็กว้างขวางมากเลย นี่นะ อันนี้คือห้องน้ำไม่ต้องรีวิวหรือมั้ง ที่นอน2เตียงใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมี ระเบียงสำหรับนั่งชิล นี่ด้านนอกนะจ๊ะ แม่ ฮัลโหล <laughs> อันนี้นะคะจะมี เตียงนอน
เอาโฆษณาให้อีกเดี๋ยวไปเอาค่าโฆษณากับเขานะ เนี่ยเพื่อนแม่จะ
<laughs> อันนี้นะ
มานั่ง
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเนี่ยให้ดูสวยไหม สวยไหมจ๊ะนี่สวยดีเนาะสวยเนาะ บรรยากาศสวยดี แล้วก็มีเรือให้เราพายด้วยแล้วเดี๋ยวจะ ไปรีวิวตรงด้าน สวนน้ำกันนะจ๊ะทุกคนเอาเท่านี้ก่อนคร่าวๆ ตอนนี้พายใหม่ดิ เดี๋ยวพายใหม่ดิ
ส่งมาให้ส่งมาให้ตังดู
เอาดิโอ้โหเทพเทพเทพ
ดีนะเนี่ย
ท่าก่อน
ต้องขาสั้นเลยดิ
เขามีชุดว่ายน้ำมาจ้า
ของเขา